นะ ถ้ามันครบองค์ประกอบแล้วมันสามารถเดินต่อให้มันจบ
ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่น้องเขาที่จะให้การต่อ
ถ่าย
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อมีสองอัน อ๋อตัวเองไปส่งในในเครื่อง มันไม่มี Wi-Fi
ก็ไปถ่าย
ที่หนูส่งไลน์ที่เรื่องที่เป็นรูปจุดสีแดง
ไม่เกี่ยวเลย
ผู้เสียหายนะครับคือ นางสาวเอนะครับ ได้ จะต้องไปกระทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีกนะครับ หลอกให้เหยื่อเนี่ย ตายใจนะครับให้หลงรักตายใจแล้วก็ ถ่ายคลิปแล้วก็ทำแบบนี้อีกเพราะเขาทำนี่เขาไม่ได้หวังเพื่อที่จะมีความรักความผูกพัน เป็นแฟนกันเป็นคนรักกันแต่เขามุ่งจะทำลายแล้วก็มุ่งเพื่อที่จะค้ามนุษย์แสวงหาประโยชน์จากสิ่งเลวร้ายแบบนี้ครับถ้าปล่อยไว้เนี่ย ก็คงจะมีเหยื่ออีกมากนะครับแล้วเหยื่อคนนี้ก็จะต้องโดน ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ความเพิ่มเติมไหมคะนอกจากนางสาวเอ
ยังครับอันนี้เป็นรายแรกซึ่งเดี๋ยวเราจะได้สอบสวนรวบรวมพยาน รวบรวมพยานหลักฐานว่า นอกจากที่นี้แล้วนะครับหลายคนอื่น อีกหรือไม่นะครับอันนั้นเป็นการขยายผลต่อเพื่อที่ว่า จะหญิงนะครับและ เยาวชนต่างๆผู้หญิงต่างๆนะครับซึ่งจะมีการใช้ โลกออนไลน์สื่อโซเชียลมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter ครับ Facebook ไลน์ นะครับแต่ว่ากับ หลอกลวงแล้วไปแอบถ่ายคลิปแล้วบังคับให้ทำเช่น ชัยชาญนะครับท่านรักษาการพมจ.พิจิตรนะครับจะได้พูดถึงในเรื่องนี้
ก็ประเด็นแรกคือในเรื่องของสภาพจิตใจของน้องเองเนี่ยมีความบอบช้ำมากแล้วก็น้องถูกกระทำมาโดยตลอดหลายเดือนนะคะแล้วก็ถูกนะคะแล้วก็ ในส่วนของสิทธิในเรื่องของผู้เสียหายนะคะก็เป็นประเด็นแรกคือ เราได้พา
ต้องจ่ายเงินจำนวนหกร้อยบาทเพื่อเป็นค่า สมาชิกกลุ่ม
มีหลายรูปแบบตั้งแต่การหลอกถ่ายแบบโฆษณาบ้าง หลอกถ่าย เพื่อจะ แลกกับเงินที่ได้มาจำนวนมาก สุดท้าย ไม่ได้เงินครับ
ผู้มาร่วมสวิงกิ้งนะครับเนี่ยเป็นผู้ร่วมสวิงกิ้งนะครับแล้วต่อจากนั้นก็ตัวนายเอ็มเนี่ยนะครับทางสภ.เมือง ปฏิบัติการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับและพิเด็กพิทักษ์เด็กสตรีเนี่ยนะครับก็ได้ หาข้อมูลนะครับหาข้อมูลใครอยากดูก็เข้ามาทีละ หกร้อยบาทนะครับก็จะได้เงินอย่างนี้แล้วก็พอได้ ครั้งที่หนึ่งต่อไปก็ไปหาลูกค้ามาสวิงกิ้งใหม่มันก็จะมีหนังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะไป ให้กับลูกค้าครับ
กลุ่มผู้ชายเขารู้ไหมฮะว่ามีการถ่ายวิดีโอแล้วมาลงในกลุ่มไลน์ กลุ่มผู้ชายที่มามาซื้อบริการ
ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ครับ
อ่าส่วนใหญ่จะไม่รู้
ไม่รู้ครับ
เขาจะเป็นผู้เสียหาย
เขา
ครับก็อาจเป็นได้ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับครับครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งตำรวจและก็พมจเนี่ยเอาจริงเอาจังถ้าใครเป็น ผู้เสียหายนะครับเคยโดนทำอย่างนี้มานะครับเชื่อว่ามีนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวอายนะครับเราจะปิดเป็นความลับนะครับให้มาแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมได้นะครับ
ผู้เสียหายบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่านายเอ็มเนี่ยเป็นชื่อนามสมมุติเนี่ยเป็นชื่อเปิดเผยได้ครับ
ได้ ไม่ไม่อย่างอย่างนี้คืออย่างที่บอกไปนะฮะไม่อย่างตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เพราะว่า
คือถ้าเกิดถ้าเกิดผู้เสียหายที่มีพฤติกรรมคล้ายๆอย่างเงี้ยก็ก็ก็มาปรึกษาได้
เขาเขา
ในเอ็มนี่
มาปรึกษาก่อนได้
จะรู้อยู่แล้วล่ะนะ
คนพื้นเพพิจิตรใช่ไหมฮะ
เป็นคนพิจิตร
ผู้หญิงก็พิจิตร
ผู้หญิงก็พิจิตรใช่
จะได้จะได้ลึกไปอีกหน่อย